พันตำรวจเอก ทวี สอดส่อง ร่วมทอดผ้าไตรบังสุกุลและเคารพศพนายวิเชษฐ์ ไทยทองนุ่ม นักการเมืองท้องถิ่นผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์คนร้ายบุกยิงภายในโรงงานแฮนด์อินแฮนด์รือเสาะ เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 เวลา 12 นาฬิกา 30 นาที ที่หอประชุมอาคารฟ้าขาว โรงเรียนอนุบาลรือเสาะ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส พันตำรวจเอก ทวี สอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้เข้าร่วมทอดผ้าไตรบังสุกุลและเคารพศพนายวิเชษฐ์ ไทยทองนุ่ม นายกเทศมนตรีตำบลรือเสาะ ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายเข้าไปบุกยิงขณะนั่งประชุมภายในโรงงานวิสาหกิจชุมชนแฮนด์อินแฮนด์รือสา หมู่ 5 บ้านยะแลเบาะ ตำบลรือเสาะ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา โดยมีพันตำรวจโท วรรณพงษ์ คชรักษ์ เลขาธิการ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ และประชาชนจากทุกศาสนาเข้าร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายอย่างเนืองแน่น ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความเศร้าสลด โอกาสนี้พันตำรวจเอก ทวี สอดส่อง ได้พูดคุยให้กำลังใจกับนางรัชดา ไทยทองนุ่ม ภรรยาของนายวิเชษฐ์ ไทยทองนุ่ม นายกเทศมนตรีตำรือเสาะ พร้อมทั้งให้คำมั่นว่าจะติดตามคดีและให้ความช่วยเหลือในทุกด้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัวและพี่น้องในพื้นที่ไม่ทอดทิ้ง สำหรับนายวิเชษฐ์ ไทยทองนุ่ม นายกเทศมนตรีตำบลรือเสาะ ถือเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญในพื้นที่ เป็นทั้งนักการเมืองท้องถิ่น ครู นักธุรกิจ และนักกิจกรรมที่ทำงานในหลากหลายด้าน โดยเฉพาะการดำเนินกิจการโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าที่สร้างงานให้กับประชาชนในท้องถิ่น รวมถึงเป็นเจ้าของโรงเรียนอนุบาลรือเสาะที่มุ่งมั่นประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้กับเด็กๆ และเยาวชนในพื้นที่ นายวิเชษฐ์ ไทยทองนุ่ม ได้รับความรักและความเคารพจากคนในท้องถิ่นอย่างกว้างขวาง การเสียชีวิตจากเหตุการณ์ถูกปองร้ายจึงสร้างความตกใจและเศร้าเสียใจแก่คนในพื้นที่อย่างมาก ถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ที่ไม่เพียงแต่กระทบต่อครอบครัว แต่ยังเป็นความสูญเสียที่ใหญ่ละวงต่อชุมชนและสังคมในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและดินแดนปลายด้ามขวานอีกด้วย ประพันธ์ ฤทธิวงศ์ บก. ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ภาพข่าว